างคุณประโยชน์ สร้างสาระให้แก่ตนเอง มันมีสาระอยู่สามอย่าง หนึ่งเรื่องของทานสาระ สาระก็คือการให้ทานในชีวิต เราอย่าคิดว่าเราไม่มีอะไรที่จะให้นะ แต่ว่าเรามีเต็มๆตัวเลยนี่ เรามีรอยยิ้ม เรามีความจริงใจ เรามีความช่วยเหลือเกื้อกูล เรามีจิตใจที่เมตตา อันนี้คือเราให้ได้ เป็นทานสาระ เป็นสาระในชีวิต สอง ศีลสาระ ก็คือเรื่องของการ อยู่กับผู้คน การรักษากายวาจาของตนเอง ให้มันเป็นปกติ ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น และในขณะเดียวกัน ก็ไม่เบียดเบียนตนเองด้วย อันนี้เป็นสาระข้อที่สองที่พวกเราพึงกระทำ และสาระข้อที่สามก็คือภาวนาสาระ สาระของชีวิตก็คือการ พัฒนาตัวเอง พัฒนาจิตใจตัวเองว่าเมื่อปีเก่าผ่านไปปีใหม่มานี่ เราต้องเติบโตขึ้นทางจิตวิญญาณ นะต้องเป็นเถระต้องแก่ให้มากขึ้น คำว่าแก่ให้มากขึ้นนี่ก็คือว่าไม่ทุกข์กับเรื่องราวเล็กๆน้อยๆ อะไรที่มันพอผ่านไปปล่อยวางไปให้อภัยกันได้ ก็ปล่อยให้มันไป อย่าไปเป็นคนที่แบกเอาความทุกข์เอาไว้ อย่าไปเป็นคนที่จ้องจองร้างจองผลาญ หรือว่าไปอาฆาตมาตร้ายกับใคร บางคนบางครอบครัวนี่พี่น้องไม่คุยกัน พ่อแม่ลูกไม่คุยกันอย่างนี้ อันนี้ถือว่าเราตั้งจิตไว้ผิด เมื่อเราตั้งจิตไว้ผิดอย่างนี้แล้วนี่ ความเป็นเถระความเป็นผู้ใหญ่จึงไม่มี เราจึงกลายเป็นคนที่ทุกข์ง่ายสุขยาก ฉะนั้นให้เราปรับเปลี่ยนใหม่ นะ เป็นคนใหม่ทุกๆวัน เป็นคนใหม่ทุกชั่วโมง เป็นคนใหม่ทุกวินาที สิ่งดีๆก็จะเข้ามาสู่ชีวิตของเรา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลอดปีตลอดไป ขอ ให้ทุกคนทุกท่านจงมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุวันนะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ มีโอกาสที่จะได้สร้างสาระแก่ตนเอง คือทานสาระ ศีลสาระ ภาวนาสาระ นำตนให้พ้นจากความทุกข์ ถึงสันติสุข กล่าวคือมรรคผลพระนิพพาน ด้วยกันจงทุกท่านเทอญ เดี๋ยวมัคคนายกน้อยของเราจะได้นำกล่าวถวาย ภัตตาหารนะ แล้วก็รวมทั้งอาหารแห้งพวกเราด้วยนะ เป็นสังฆทานเป็นบริวารด้วยกัน นั้นใครมีใครตระเตรียมมาก็ได้ถวายไปพร้อมกันในโอกาสนี้เนาะ อ่ะ นำเลยนะ รวมทั้งทั้งการเทศอะไรด้วย
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลี นัง โภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ข้าพเจ้าขอบูชาคุณพระพุทธเจ้า ด้วยโภชนาหาร คือข้าวสุกอันสมบูรณ์ ด้วยอาหารคาวหวาน และน้ำอันประเสริฐนี้ อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ ซึ่งภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สุทินัง
สุทินนังวัตเมทานัง อาสวัคยาวหังโหตุ ขอทานที่ข้าพเจ้าถวายดีแล้วนี้ จงเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าหมดสิ้นอาสวะกิเลสเถิด
สาธุ เดี๋ยวพวกเราสาธุพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะ สาธุ เดี๋ยวเราเตรียมกรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะเสร็จแล้วก็ไปตั้งแถวกันโน่นตรงหน้าพระลานหินโค้งนนนะ เดี๋ยวพระก็จะเดินไปรับบิณฑบาตที่โน่น พอเสร็จแล้วก็จะได้มาตักข้าว ให้เตรียมเตรียมถังไว้ใส่ข้าวสารอาหารแห้งด้วยนะพวกถังพวกอะไรต่างๆนะ อ่ะเตรียมกรวดน้ำนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิจฉิตังปฏิตังตุมหังก็อิทธพลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธา เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ มานิโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างสวัยควรยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราดไป สัมภโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อัมพิวาทนาสิริสนิจังวุธาประจายโน จัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมี ขันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาทานสัมภพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ นะ กราบพระพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกราบ
ไปลุกไปตั้งแถวโน่นลานหินโค้งโน่นนะ เดี๋ยวพระจะเดินลงไปทางบันได ไปจูงมือลูกหลานไป เดี๋ยวค่อยมาเก็บหนังสือเก็บเบาะนะ เตรียมไว้ห้าชุดนะ ออยเตรียมหาพวกถังพวกอะไรไว้ใส่ของอาหารแห้งด้วยนะ ผักอาหารแห้งต่างๆเดี๋ยวพวกเราก็จะเอาไปร่วมบุญกันนะเอาไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงนี่นะ เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงผู้เฒ่าผู้แก่ชาวบ้านเรานะทำบุญต่อกันนะ ทำบุญต่อบุญ ไปข้างในไปเตรียมนู่นตั้งแถวนู่นนะ โน่นลงไปตั้งแถวข้างล่างโน่น
ถ่ายคลิปมึงอยู่